แนวว่า
วันนี้เราอยู่ที่อำเภอโขงเจียมนะครับ อยู่บ้านนาบัวนะครับตำบลห้วยยางนะครับ ก็กำลังติดตั้งเครื่องนะครับ เป็น Handuro หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ High Volt นะครับ ตัวนี้กับ Jinko สี่ร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ bifacial รับแสงสองด้านนะครับ แค่สามแผงนะครับสำหรับปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ แต่ว่าความยากของตัวนี้คือ เป็นบ่อสี่นิ้วนะครับ เราจะยัดปั๊มตัวอ้วนตัวใหญ่ๆลงได้ไหม ไปชมพร้อมกัน
ก็โห แรงบักเหงาเลย ใส่เครื่อง ต้องใส่สิใส่รถ บ่
อิหยัง
ยกยกมาตั้งไกลๆกับบ่อบางดูมิง
มันบีบเด้มันไหลไปเรื่อย
อ่ะเดี๋ยวดูปั๊มนะครับ
เนาะ
พันหนึ่งร้อยวัตต์สี่นิ้วไฮโวลต์นะครับ กับบ่อสี่นิ้วนี่ตัวปั๊มใกล้เคียงกันเลย ลุ้นว่าจะลงได้ถึงก้นบ่อไหม
แล้วยังอยู่บ่พญาศาสตร์
เราก็อยู่หันแล้ว
มันแช่ง
อ่ะลงเลยลงเลย ฟิตพอดี แน่นๆ
ติดปมบ่ติดปมบ่หำ บ่ติดเลย โอเคอยู่ดอก ต้นเดียว
ตัวนี้ท่อนที่สี่
แม่น
สี่สี่สิบหก ลงไหนอยู่ดอก
ติดเลยได้พอคุก ปิด ค่าจอเจ็ดพันว่าซั่น
มันจะลงแบบฟิตๆนะครับ ประมาณนี้ต้อง ต้องขยับหาเหลี่ยมนะครับ
โอ้ตัวนั้นบ่ได้ทำปูดเสือกแต่บ่ได้ทำ
อ่ะมันจะลงประมาณนี้บ่อสี่นิ้วนะครับ ค่อยๆขยับลง ตัวนี้ท่อนที่ห้าแล้วนะครับ ลงห้าท่อน
เป็นแนวหนึงแบบคิดๆเนาะ
พันแปด พันเก้า
ชมน้ำพร้อมกันนะครับ อันนี้เพิ่งเปิดเลยนะครับ Handuro High Volt นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ท่อสองนิ้วนะครับ น้ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือ สิบห้า คิว ออกเต็มดีนะครับ ห้าห้า
อ่ะ
ช่างกล้า
ว่าได้ถือว่าแต่นี่
ช่างกล้า
<laughs> เฮ้ยว่าข่อยเห็นมันโลกก็บ่ได้เห็นมันโลก
อันนี้เรายังไม่ได้ตั้งแผงนะครับ แผงวางกับพื้นนะครับ เป็น Jinko สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ รับแสงสองด้านนะครับ สามแผง อ่า ลองน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าบ่อ บ่อเล็กนะครับ บ่อสี่นิ้ว
อันปลูกเล่น
บ่อสี่นิ้ว สามสิบเมตร
เอ้ยน้ำไหม้มาแล้ว
อันนี้น้ำมหันคือใสอยู่นี่คือคุณเหมือนที่ไหน
น้ำไหมน้ำซ้อนเบิดอ่ะ
วะ อ่ะเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆครับ เป็นบ่อสี่นิ้วนะครับ ปั๊มตัวอ้วนนะครับ ลงก็จะ ยากนิดนึงนะครับ ตอนลง ตอนลงที่ถ่ายให้ดูนะครับ ก็ลงไปที่สาม อ่า โทษครับ ลงไปที่ยี่สิบสี่เมตรนะครับ หกท่อนบ่อสามสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวพักกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวไล่ยาวๆ
มึงถอยบ่ได้หรอ
ทดสอบน้ำโอเคนะครับ หลังจากนี้เราก็จะทำการติดตั้งแผง Jinko นะครับ สี่ร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็เข้าตู้เข้าสายนะครับ
แยงใส่แลนใส่ได้เดียว
ฮะ
ต้องเขาถือก้อนนี่ใส่เขาเลยได้
เอาวะ เปลี่ยนปะ
อันนี้ทดสอบต่อเนื่องนะครับ หลังจากเราติดตั้งแผง ตู้ control นะครับ ท่อสองนิ้วก็ไหลเต็มนะครับ เต็มปากเลย ออกได้ดีนะครับสำหรับบ่อบาดาลสี่นิ้วนะครับ กับปั๊มตัวอ้วน หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ สิบห้า คิว กับแผง Jinko สี่ร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ จำนวนสามแผง น้ำนี่ก็ใสแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวพาชมแผงนะครับ ตัวนี้ Jinko สี่ร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ สามแผง ดู รุ่นนี้ต้องชมที่ด้านหลังนะครับ เขาจะ สวยนะครับ โปร่งแสง รับแสงสะท้อนด้านล่างนะครับ งานตู้ control งานสายก็ ฝังท่อมาที่บ่อนะครับ control สีฟ้านะครับ ตัวนี้ high volt จบงานแบบสวยงามนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม